ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ดิฟจะมารีวิวลิปเปลี่ยนสีกันนั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ตัวที่ดิฟหยิบมารีวิววันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น HASAYA Girl Juicy Peach Lip Oil นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นตัวแท่งของเขานะคะ เพื่อนๆจะเป็นแท่งยาวๆไซส์ลิปสติกทั่วไปอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ลิปจิ้มจุ่มอะเนาะทั่วไปประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มี number ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือแบบทำออกมารุ่นนี้แบบนี้สีนี้เลย เพราะว่าเป็นแค่ลิปเปลี่ยนสีที่บำรุงริมฝีปากนั่นเองนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาสวอชบนมือกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาจะให้สีไปในโทนไหนเนาะเผื่อว่ามันจะมีอะไรที่แบบแตกต่างอะทุกคนนึกออกปะเราอะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าลิปมันเปลี่ยนสีอะไรพวกเนี้ยเขาจะแบบทาออกมาแล้วมันก็จะแบบชอบไปโทนชมพู ชมพูพีชชมพูบานเย็นชมพูแล้วเลือกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าไม่ใช่ tint ก็จะไม่ค่อยได้มีสีให้เลือกเท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้ริมฝีปากของดิฟปกตินะคะ เดี๋ยวดิฟจะทาให้หนึ่งฝั่งแล้วกันนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงกลิ่นของเขาเป็นกลิ่นพีชเลยทุกคนกลิ่นพีชที่กลิ่นพีชแบบลูกพีชมาทั้งต้นอะแบบอย่างนั้นเลยจริงๆนะคะแต่ทาด้านนี้นะคะ ฝั่งเดียวเนาะ จากตัวแท่งก็คือแบบน่าจะเห็นสีแล้วอะเพราะว่านั้นสีเขาติดอยู่ที่บริเวณฝาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชมพูชมพูละเลือทุกคนไม่ได้เป็นชมพูเข้มนะคะแล้วก็ไม่ได้แจ่มมากขนาดนั้นดูเหมือนว่าจะทาในชีวิตประจำวันปกติได้ เพราะว่าจะมีบางตัวที่ดิฟลองใช้แล้วมันแบบหน้าไม่แต่งแบบเนี้ยมันทาไม่ได้มันโดดแบบสีปากฉันมาก่อนแล้ว แล้วแบบจับได้เลยว่าสีปากโป๊ะมากที่แบบทามาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยดูให้ความจุยส์แล้วก็สีที่แบบขึ้นมาประมาณนึงอ่ะทุกคนดูเดี๋ยวเห็นปะกับข้างที่ไม่ได้ทา มันทาในหน้าปกติได้ ในหน้าที่ไม่ได้แต่งแบบนี้ได้ ดีว่าได้นะดีว่าอันเนี้ยได้จริงๆ เพราะว่าตรงนี้ซื้อลิปมันลิปออยอะไรต่างๆ เยอะมาก แต่บางอันก็รอด บางอันก็ไม่รอดก็คือรอดสำหรับคนที่เขาแต่งหน้าเป็นประจำอะไรแบบเนี้ยคือได้ แต่ว่าอย่างเราถ้าไม่ได้แต่งหน้าบ่อยๆอะทุกคนแล้วฉันก็ต้องการความชุ่มชื้นไง ก็ต้องการ gloss ไง ต้องการความแบบฉ่ำวาวไง อันนี้เอาอยู่ อันนี้ได้ไม่เวอร์นะคะกลิ่นพีชมาทั้งต้นจริงๆกลิ่นแรงมากแต่ใครที่ไม่ถูกกับการได้กลิ่นผลไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่าปากกับจมูกใกล้กันดิบเน้นย้ำตลอด มันจะมีผลกระทบไปถึงสมองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้กลิ่น ใครที่ไม่ชอบกลิ่นเลย งั้นก็ข้ามไปได้เลยนะคะ เพราะอันนี้จะไม่ตอบโจทย์เด็ดขาด ไม่เหนอะไม่หนักเอาไปทาทับสีลิปที่เป็น matte ที่มีอยู่ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีสีที่แบบติดชมพูขึ้นมาเกินนิดหน่อย แต่ถ้าใครทาแบบสีโทนชมพูอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ชอบโทนนี้หรืออะไรเงี้ยไม่ได้ติดชมพูเลย ก็อาจจะต้องไปเลือกอีกตัวหนึ่งดิฟเคยทำรีวิวไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนั้นก็คือสามารถใช้แทน gloss ได้เลยนะคะ ที่มือตอนนี้ก็คือสีไม่ได้ชัดเหมือนที่ปากเม้มออกมา ก็ไม่ได้เห็นสีที่ชัดเจน มีแค่ความมันที่หายไปเท่านั้น ราคาของเขาต่อแท่งเนี่ยอยู่แท่งละประมาณ 25 บาท หรือว่าอาจจะมีถูกมีแพงกว่านี้เนาะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาชื่อรุ่นแล้วก็แคปรูปภาพนะคะ ไป search หาได้ในตามหน้าร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ได้เลยนะคะ ยังไงดิบก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครเคยใช้หรือว่าใครเคยลองแล้วเป็นยังไง มีผลดีผลเสียอะไรต่างๆ เป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ